พูดถึง James Bond นะฮะ มีหนึ่งเรียกว่าเป็นหนึ่งตัวเต็งคนที่จะมารับบทเป็น James Bond 007 นะครับ ก็คือผู้ชายคนนี้ครับ Henry Cavill ตัวเต็งคนใหม่ที่จะมารับรหัส 007 คนต่อไป Film Force SHOT NEWS ซึ่งหลังจากที่ James Bond คนก่อนอย่างแดเนียล เครกนะครับ เรียกว่าหมดวาระหมดหน้าที่ในภาคสุดท้ายอย่าง No Time to Die ไปแล้วเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าทางผู้ถือลิขสิทธิ์ 007 อยู่เนี่ยครับเขามีการเฟ้นหาคัดเลือกนักแสดงที่จะมารับบทเป็น James Bond 007 คนใหม่แบบจริงจังเลยนะครับ เพื่อให้ถูกใจแฟนๆ มากที่สุด แล้วก็ได้มีรายงานนะครับว่าเรียกว่าเป็นบริษัทรับแทงพนันอย่างถูกกฎหมายในอังกฤษเนี่ยอย่าง Ladbrokes ได้มีการเปิดโผออกมานะฮะว่า Henry Cavill ตอนเนี้ยโผของเขาคือมีคนแทงว่า Henry Cavill จะมารับบทเป็น James Bond 007 เป็นอันดับที่ 1 เลยนะครับรองลงมาก็คือตัวของ Tom Hardy ซึ่งก่อนหน้านี้ Tom Hardy ขึ้นเป็นอันดับ 1 อันดับที่ 3 รองลงมาก็คือตัวของ Regé-Jean Page ครับผมอันนี้เป็นนักแสดงจากซีรีส์บิดเจอร์ตันใช่ไหมที่เขาเล่นเป็นไอ้ ทันเดยุกแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเห็นผลงานการแสดงเขาอยู่ที่ The Grey Man นะฮะใน Netflix ที่เพิ่งให้เห็นกันเร็วๆนี้นี่แหละ นี่คือ 3 อันดับที่อยู่ตอนนี้นะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นตัวเต็งขึ้นมารับบทเป็น James Bond ถ้าเป็น Regé-Jean Page นะฮะน่าสนใจนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็น James Bond ผิวสีคนแรกที่จะได้เห็นกัน ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเอาตรงๆนะผมรู้สึกว่าผมอยากเห็น James Bond ผิวสีขึ้นมาแล้วสิ ว่ามันจะเป็นยังไง ข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับใครจำได้บ้างว่า Henry Cavill เนี่ยเคยตกเป็นเป้าหมายของผู้สร้าง 007 มาแล้วนะครับในขณะนั้นเนี่ยการ cast เนี่ยเขามีการ cast สูสีมากเลยกับแดเนียล เครกแล้วก็ Henry Cavill ซึ่งตอนนั้นคนที่ได้บท James Bond ไปก็คือแดเนียล เครกครับ แล้วก็เปิดประเดิมด้วยภาค Casino Royale ที่มีฉากวิ่งฉากบู๊ที่มันอลังการ แล้วก็ฉากฟาดไข่ที่แบบ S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  ในปี 2006 บอกได้เลยว่าพูดถึงฉากฟาดไข่นี่ก็ยังรู้สึกสะดุ้งหยงตลอดเลยนะฮะ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ ถ้าสมมติว่า Henry Cavill เนี่ยมารับบทเป็น 007 คนใหม่ เป็น James Bond คนใหม่ แฟนๆ หลายคนนะครับก็บอกว่าเหมาะสมนะ เพราะว่าด้วยอายุของ Henry Cavill ตอนนี้ก็ 39 ปีนะครับ ไม่มากไม่น้อยเกินไป แล้วก็บทบาทที่อยู่ในภาพยนตร์สายลับก่อนหน้านี้เขาก็เล่นมาแล้วถึง 2 เรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็น The Man from U.N.C.L.E. หรือ Mission Impossible Fallout นะครับก็ยิ่งตอกย้ำนะฮะว่าผู้ชายคนนี้ดูเหมือนว่าบทของ James Bond 007 เนี่ยไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่สำหรับเขาเลยนะฮะถ้าออกมาเป็น James Bond จริงๆเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะว่าเขาจะออกมาเป็นลักษณะไหน ซึ่งถ้าสมมุติว่ามีการประกาศออกมาว่าใครจะมารับบทเป็น James Bond คนใหม่เนี่ยก็ต้องใช้เวลาประมาณ 2 ปีนะครับว่าเขาจะคัดนักแสดงยังไงออกมา เพราะว่า James Bond เพิ่งฉายไปล่าสุดในปีที่แล้วเองมั้งแล้วก็ความห่างของแต่ละเรื่องเนี่ยก็น่าจะต้องทิ้งช่วงหน่อย เพื่อที่จะให้คนลืมภาพแดเนียล เครกไปก่อน แล้วก็มาจำภาพ James Bond คนใหม่ แต่ว่ามีอีกคนหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวเต็งพลิกโผ อย่างคาดไม่ถึงเลยก็ว่าได้นะฮะ ก็คือทอมฮอลแลนด์ ผมมาตะขิดตะขวงใจว่าเราอาจจะได้เห็น prequel James Bond 007 โดยได้ทอมฮอลแลนด์มาเล่นเป็น James Bond ก็ได้ ผมตะขิดตะขวงใจผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดยังไงไม่รู้กับบทนี้นะฮะ แต่ก็เชียร์นะ ตอนนี้ผมเชียร์2คน คนแรกคือ Henry Cavill ถ้าสมมติ Henry Cavill มาได้เป็น James Bond จริงๆอ่ะ จะเป็น James Bond ที่ดูล่ำที่สุดเลย กล้ามแกใหญ่มากนะ แกเป็นซูเปอร์แมนมาก่อนเนาะ อีกคนนึงก็คือตัวของคุณทอมฮิดเดิลตันโลกินั่นแหละครับ คิดเห็นอย่างไรนะฮะ ตอนนี้มีโผออกมาเยอะมากเลยว่าใครอยากจะให้ใครมาเป็น James Bond คนต่อไป คิดเห็นอย่างไรลองเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะ อีกนานนะผมว่าอีกนานกว่า James Bond คนต่อไปจะเปิดเผยหน้าออกมาให้เราได้เห็น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel